ส่วนที่เรากำลังต้มไก่เนี่ยเดี๋ยวพี่ชัยก็จะทำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มให้แล้วทำไมต้องลวกอ่ะ
หนังมันจะตึงขึ้น มันจะไปท่าไหนเนี่ย
เอาสะดวกอะโอ้โหมีดใหญ่เกินอะเอาเลยไหมใส่ไหม
เอา
น้ำจิ้มนะเวลาเราผัดเนี่ยผมว่าข้อสำคัญคือเราผัดให้ก็แตกมันแล้วก็ค่อนข้างจะแห้งหน่อยมันลอยอย่างนี้แล้วไก่เริ่มลอยแล้ว
ใช่
ใส่น้ำเย็นเลย โอเคใส่เหล้าเป็นเหล้าจีนแล้วก็เหล้าแดงธรรมดาโอเคได้แล้วนะครับได้แต่ความหอมแอลกอฮอล์หายไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับรายการยอดเชฟไทยครับ 10 โมงเช้าเสาร์และอาทิตย์นะครับวันนี้วันเสาร์ก็มาเจอกันนี่เชฟพี่ชายนี่เชฟชื่ออะไรนะ
ไก่ต้มไก่แช่อ๋อ
เชฟชื่ อ
<laughs> เชฟ
เห็นไหมว่าแล้วหัวเราะอีกแล้วถามชื่อก็ยังหัวเราะเลยอ่ะ
เอา
เอาทำอะไร
<laughs> เอาวันนี้มีไก่แช่เหล้าครับ
ไก่แช่เหล้า
อืม
เอาไก่เนี่ยเราก็จะเอามานวดเกลือหน่อย
นวดเกลือ
นวดให้ดีเลยแล้วความเค็มก็จะช่วยได้ด้วยเหมือนกันที่จะทำให้เนื้อไก่เค็มมากหน่อย
ใช่ นวดทั้งในทั้งนอก
นะ ใช่ล้างเกลือแหละล้างให้สะอาด
อืมใช่
นั่นแหละจากนั้นเสร็จแล้วก็มาต้มน้ำนะ35 ถึง 45 นาทีนะขึ้นอยู่กับว่าตัวไก่ใหญ่ขนาดไหนด้วยเดี๋ยวเราเช็คน้ำไม่ใช่ต้มจนไก่น้ำเดือดพล่านอย่างนั้นนะไก่น้ำนิ่งอุณหภูมิต้องมากกว่าเรียกว่า80
ไม่
75 80 องศาเนี่ยนะ
70-80 องศา
ไปเรื่อยๆเลยเพื่อให้เขานุ่มอย่างนี้นะครับโอเคส่วนที่เรากำลังต้มไก่เนี่ยเดี๋ยวพี่ชัยก็จะทำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มให้
อืม
เอาละเริ่มน้ำเริ่มเดือดแล้วเอาล้างไปก่อน
ล้างไก่ก่อน อันนี้เอาให้เดือดพล่านเลย
อ่ะ เดือดแล้วพ่านด้วยนะ
ใช่
ไก่หนีเที่ยวเนี่ย
อืม
หลังหน่อยหลังหน่อย หลังมือคนนวด
อืมไม่ได้หลังไก่นะหลังมือคน
ตอนนี้เราใช้ไก่กระทงธรรมดานะครับเพราะท่านผู้ชมอยากจะใช้ไก่อะไรที่ชอบนะแต่ว่าไก่ที่จะเหนียวเป็นไก่บ้านเนี่ยไม่น่าจะดีเท่าไหร่เพราะว่าไก่บ้านมันจะเหนียวเพราะมันจะต้องใช้เวลาอยู่นี้แค่45
อืม
นาที
ใช่
แล้วก็เลสมันก็คือให้มันไม่ระอุแล้วก็ใส่ในน้ำแข็งอันนี้สำคัญอยู่เหมือนกันถ้าไก่เหนียวมันจะเหนียวไปเลยเราถูไก่เรียบร้อยแล้วอาบน้ำไก่แล้วก็จะล้างแล้วครับ
ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะ
ลวกก่อนเนอะ
ลวกหน่อย
แล้วต้มไหม
ต้ม
ลวกในน้ำนี้เหรอ
ลวกน้ำร้อนเดือดไหม
แล้วทิ้งน้ำไหม
ไม่ทิ้ง
เอาไปเลย
อืม
อ้าว แล้วทำไมต้องลวกอ่ะ
เราลวกเพื่อเอาหนัง
อ้าว
ให้หนังตึง แล้วก็ให้ความเค็ม ความร้อนมันอยู่ในตัวไก่ทั้งหมด
แค่นี้
อ่า
แล้วไงต่อแล้วโอเค ทีนี้
เอาไอ้ทิศเอาน้ำแข็งมาเอาน้ำแข็งใส่นั่นเลยน้ำแข็งใส่ในน้ำเลย
อันนี้ เลยไม่ต้มเลยเหรอ
ยังไม่ต้องต้มเอาน้ำแข็งใส่ไปเลย เชื่อหวยเรืองเหอะ ใส่แล้วหนีนะ ใส่แล้วหนีไป
อยากใส่อีกอ่ะ
หนังมันจะตึงขึ้น เอาละ หนังมันจะตึงเห็นไหม
ปล่อยลงไป อ่ะ โอเคน้ำเดือดเมื่อกี้เราลดไฟแล้วก็อย่างที่บอกครับไม่ให้เดือดพล่าน
นิ่งเลย
โอเคเห็นไหมนิ่งๆแบบนี้นะจับเวลา ก่อนเดี๋ยวผมจับเวลาหน่อย
จะมาเตรียม น้ำจิ้มนะครับเราใช้พริกแดง
ตั้งเวลาไว้แล้วเดี๋ยวก็ เวลาดังก็ใช้ได้เลย ทำไงทีนี้
ปอกขิง
ปอกขิงเหรอ ขิงพอไหมเนี่ยแค่นี้
อีก
เอาอีกเหรอ ซอยหน่อยไหม หั่นเล็กๆหน่อย
ซอย หั่นเล็กหน่อย
นี่น้ำจิ้มนี่ตัวหนึ่งเหรอสำหรับไก่หนึ่งตัว
ใช่
เอาไหมใส่นี่ไหม
ใส่
ไก่ลงไปเลยเหรอนี่ขิงหมดนี่ไหม
หมด
หมดเลยเหรอ
นะเอากี่หัวโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้มองอะ
เอา
เอานี่
ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้
เนี่ย อันนั้นก็
เก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
<laughs> แล้วนี่อันนี้อะไร
เอาต้นหอมสักสองต้นก็พอไว้ผัดตอนหลังไม่ปั่นนะต้นหอมอะ
ต้ม แต่ต้นหอมนี่ไม่ผัดด้วย
ไม่ผัดใส่ทีหลังเพราะพวกนี้ผัดก่อนกระเทียมไปยัง
ยังเลยเทียมไม่ต้องซอยนี่ใส่ก้วมไปก็ปึ๊ดเลย
นะ
เทียมมันนิ่ม ก็มันดื้อ
มันจะมาห้ามเราไม่รู้หยิบมาถึงนี่แล้ว
พริกก็ต้องซอยอ่ะ ฮะ เอามาพอไหม
มันจะไปท่าไหนเนี่ย
เอาเถอะสะดวกอะโอ้โหมีดใหญ่เกินอะ
แหม มีอะไรไปมั่งแล้วนั่นน่ะ
กระเทียมขิงพริกน้ำตาลทราย อะไรต่อเต้าเจี้ยว
ไหนล่ะ
ตัดสินใจยากเกินอะไรอีกน้ำมัน
หน่อยหน่อย
ไหม เยอะไหมโอ้โห
พอโอ้โห ลดความ เดี๋ยวพี่ใจเย็นดิทิศน้ำยังไม่มาเลยเร่งใหญ่แล้ว
ใส่น้ำหน่อยนะโอเคเดี๋ยวไปผัดน้ำก็แห้งเองแหละ ไปยัง
เฮ้ยไม่ติดแล้ว
เดี๋ยวดิ
อะไร
เอาสิ
น้ำมันจะเยอะหน่อยเพราะว่าน้ำจิ้มพวกนี้มันจะต้องมีน้ำมันนิดๆ
ใช่ไหมเอาเลยไหมใส่ไหม
ใช่ เอา
ผัดให้สุก
ผัดให้สุกแล้วให้ข้น
ทีนี้เราก็ผัดให้แห้งไหมอ่ะ
ใช่ ผัดไปให้เป็นตัว
ผัดไก่ให้เป็นตัว
เฮ้ยน้ำพริกนี่
ไก่แล้วเป็นไง
ก็ว่ามันดูง่ายๆก็คือไอ้ปอกหนังตรงนี้มันจะย่นหดเข้าไปก็โอเค
อ๋อ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์จิ้มวัด ไข้เอ้ย วัดความร้อนนะ มันต้องผัดให้น้ำมันมันออกอ่ะ
อ๋องั้นอย่าไปคนมาก
นะเห็นไหมเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาแดงสวย
เห็นตั้งนานแล้วเห็นก่อน
ก็ผัดนี่ก็เห็นดิ
ลองชิมสินะ
รสชาติเขาจะออกเค็ม
เค็มหอมหวาน
ติด หวานหวานปลายๆ เอาอันนี้ใส่เลยหอม
เอาเลยเหรอปิดไฟนะ
อืม อืม
น้ำจิ้มนะเวลาเราผัดเนี่ยผมว่าข้อสำคัญคือเราผัดให้ก็แตกมันแล้วก็ค่อนข้างจะแห้งหน่อยแต่น้ำมันที่ใส่มันก็จะลอยตัว
ใช่
ผัดให้น้ำมันลอยตัวแล้วมันก็จะได้หอม
ใช่
เนี่ยแล้วก็มันก็จะเก็บได้นานเพราะน้ำที่เราใส่ในเครื่องปั่นมันก็ระเหยออกแล้วก็จะเก็บได้นานนี่สำคัญนะครับ
ใช่
โอเค
เอา
ตักใส่นี่เลย
อ่า
ถ้วยน้ำจิ้ม
อืม
ถ้วยน้ำจิ้มเสร็จแล้ว
นั่นนะ
เหลือแต่ไก่แล้วทีนี้
นี่เหลือแต่ไก่
เหลืออีก20 นาทีเดี๋ยวสักครู่ เรานิ่งพอสมควรแล้วเวลาเรานิ่งเนี่ยไม่ถึง100 องศาเนี่ยน้ำยังใส
ใช่
ร้อนนะ
อืม
มันลอยอย่างนี้แล้วไก่เริ่มลอยแล้ว
ใช่
ก็ดูแบบนั้นแล้วกันแล้วเนื้อไก่ขาวแต่เสียอย่างเดียวเมื่อกี้นี้ หนังไก่เขาแตกไปหน่อย โอ้เอาน้ำออกก่อน
ก็จะเอามือไปรอน้ำทำไมอ่ะ เอาอีกมือหนึ่งถือส้อมนี่
ไม่ถือ ใส่น้ำเย็นเลย
ขอบคุณครับ
น้ำนี้เราปล่อยเดือดทีรอบเดี๋ยวเรามาทำซอสกัน
ตอนนี้เราแช่ให้ไก่มันเย็น
โอเค
สดตลอด
อยากใช้เขียง
เดี๋ยวอุ้มเอง
เราก็จะ ทำซอสกันครับ สักหน่อย โอเค เดี๋ยวแล้วเราก็ปิดเลยเดี๋ยวเรารอใช้ ยกไว้นี่ครับเอาละเดี๋ยวมาทำซอสกันครับ โอเคเราใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ขิงแล้วใส่น้ำมันผัดตรงนี้หน่อย ไก่จะเย็นทันไหมซอสเสร็จแล้วเนี่ย
ทัน
ต้นหอมตะไคร้ข่าขิงเนี่ยให้หอมซะหน่อยนะ เอาละหอมเรียบร้อยแล้ว ขอใส่ซีอิ๊วขาว จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องให้เขา เค็มมากหรอกนะ เหล้ามาเคี่ยวตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวใส่เหล้าตามหลังแล้วเคี่ยวหน่อยเคี่ยวไปอย่างนี้ เค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยไหม
หืม
เค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยไหม
อ๋อ
เค็มซีอิ๊วปลาแรมปลาแรมพอ เพราะน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
อืม
ได้ข่าว
มันแน่นอนเนี่ย
โอเคใส่เหล้ามา2 ช้อนโอเคเอาเหล้าหนูหน่อยเหล้าแดงนะ2 อย่างเป็นเหล้าจีนแล้วก็เหล้าแดงธรรมดา
เราจะเอาไก่ยังไง
เอาสิก็เคี่ยวจนให้ เหล้าเนี่ยระเหยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวซอสหอมขึ้นแต่ถ้าปกติแล้วเราใส่จำนวนเยอะๆแล้วเอาไก่ทั้งตัวแช่ไปทั้งในซอสนี้เลยค้างคืนนี่ก็มันก็จะซึมเข้าเนื้อนะครับอร่อยแต่เดี๋ยวดู professional ผู้เชี่ยวชาญในการแล่ไก่ โอเคได้แล้วนะครับรสชาติแล้วก็เหล้าได้แต่ความหอมแอลกอฮอล์หายไปแล้วเราก็ปิดครับเดี๋ยวเราก็รอไก่แล้วตอนนี้จริงแล้วในรสชาติของซอสเนี่ยเค็ม อย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเค็มแล้วก็หอมงั้นเค็มเนี่ยเค็มปลาแรมปลาแรมแล้วได้น้ำหวานจากไก่มายิ่งทำให้เขาหอมละมุนมากขึ้นเลยนี่ใส่นี่จะซอสไก่ ขาเอาไหมอะ ไม่เอานิ้วนะ
อืม
เดี๋ยวมานี่มาแช่เหล้ากันตรงนี้ ใส่เลย ดีไหม สวยงามไหมจริงเขาต้องค้างคืนนะถึงจะจับ
แช่เย็นใช่ อืม
ใช่ไหมต้นหอมใส่หน่อยไหม
โรยหน้าน่ะ
ดีไหม
ดีสิ
นี่ไปด้วยกันเลยไก่ถือเลยถือไก่สับแล้วต้องถือไปนี่กับน้ำจิ้มเนี่ย
<laughs>
ไก่แช่เหล้ากับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไก่แช่เหล้าสิ
น้ำจิ้มไก่แช่เหล้า สักครู่มาชิมกันครับ เสร็จแล้ว
เย็นเจี๊ยบ
โอ้แน่นอนมาจากตู้เย็นเฮ้ย
อืม ไม่ต้องเดี๋ยวตักเอง
<laughs> ชิมหน่อยต้องมีซอสด้วย
พอมันได้เวลานะมันจะนุ่มเห็นไหม
จิ้มอย่างนี้เลยฮะ
อืม
ไม่ซอสอะต้องมีซอสหน่อยป่ะ
อืม
น้ำจิ้มอย่างที่บอกมีเค็มมีหวานเล็กนิดนึง
ใช่
นะมีหอมหอมขิงหอมกระเทียม
ใช่ถ้าต้องการเพิ่มรสเปรี้ยวไว้เนี่ยก็สามารถบีบมะนาวลงไปได้
มะนาวบีบได้ ถ้าชอบนะแต่ถ้าไม่ชอบนี่อร่อยแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วถ้าเราผัดแบบนี้แล้วเนี่ยต้นหอมอย่าเพิ่งใส่นะแล้วก็อันนี้แหละเก็บไว้ในตู้เย็น นึกถึงเราก็ตักมาจะอุ่นไม่อุ่นได้หมดเลยนะครับอร่อยเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าอยู่กับเราเป็น2อาทิตย์อะ
อืม ได้
ถ้าอยู่ในตู้เย็นอย่าไปตักบ่อยนะหมายความว่าถ้าทำเป็นเล็กๆใช้ทีเดียวหมดหลายๆถุงเนี่ยอยู่ได้นานเลยและไก่เนี่ยต้มแบบที่เราต้มก็ได้
อยู่ในตู้เย็น อืม
จะเลือกเป็นไก่สาวไก่แก่ไก่กระทงไก่เขาเรียกว่าอะไรไก่ตอน
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ใส่น้ำเนี่ยต้มเนี่ยนะแต่น้ำอย่าเดือด 100% นะอย่าให้พล่านนะหรือว่าเอาแต่ตัวชิ้นเนื้อแล่ออกมาแล้วก็ม้วนใส่พลาสติกห่อด้วยกระดาษฟอยล์เป็นแท่งๆอย่างเงี้ยเหมือนที่ฝรั่งก็ทำ
อืม
นะแล้วก็ต้ม
ใช่ใช่
นี่ก็ได้เหมือนกันใช้แบบเดียวลักษณะเดียวกันเลยหรือใครก็ตามที่อยากจะได้ไก่ทั้งตัวแล้วก็แช่เหล้าแบบน้ำสต๊อกแบบนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะก่อนที่จะมาแล่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จิ้มอยู่กับนี่ซอส
ใช่
โอ้โหอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับรายการยอดเชฟไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเสาร์และอาทิตย์พบกัน 10 โมงเช้ามีแต่วิธีการทำอาหารที่ดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันวันนี้เวลาหมดอีกแล้วครับเดี๋ยวเราสองคน
ต้องลาไปก่อน
อ้าวพูดได้ด้วยนี่นะเราต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะครับพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้านะครับสำหรับพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าอย่าลืมนะครับมีอีกหนึ่งสูตรนะครับรออยู่นะครับเอาละวันนี้เวลาหมดลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ